โอเค <laughs> นี่กูอยู่ในเกมอะไรเนี่ยฮะ <laughs> กูเล่นภาคสองแล้วกูไม่คิดว่ากูจะได้มาเล่นภาคแรกอะเนี่ย <laughs> โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วย ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Payday the Here ใช่ปะนี่กูอ่านถูกปะฮะ
เดี๋ยว
The Hit <laughs> Payday the Here ดีกว่า เพราะเราแม่งเหี้ยทั้งทีม <laughs> โอเคครับ อยู่กับผมเลซี่เลเวลแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าเก่าครับ ร้านข้าวมันไก่ครับผม <laughs> ไม่ใช่
จะหาไปไหน
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเรียวครับผม เย่
เฮ้ยพาชื่อไป modify ใหม่มาแล้ว
เออ ชื่ออะไรเทเวอร์ใช่ป่ะ เออ
เออ
และอีกคนครับผมน้องไอซ์น้องไอซ์ยูไนตี้ครับผม แต่ชื่อส้นตีนอะไรเนี่ยเฮียอ่านชื่อว่า <laughs> ชื่ออ่านว่าอะไรวะ
อันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับสวัสดีครับ
ไม่ ไม่รู้เรื่องตั้งทำเฮียอะไรครับ
<laughs>
เออเรียกว่าน้องแรปปิดแล้วกัน โอ้
ผมชอบกระต่าย
แรปปิดเกมเมอร์ โอเคครับ นี่เราจะไปด่าน เอ่ออะไรนะ First World Bank ใช่ป่ะ เราระดับ Easy พอเพราะผม
อ่าใช่
ผมเล่นมาครั้งหนึ่งละ เล่นคนแรกเลย First Touch เลยตอนนั้น แล้วแบบ อือหือแม่งตายหายกแก๊งครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมผมมากับเพื่อนผมละ โอเค เดี๋ยวเราไปสนุกกันเลยดีกว่า
พี่ไม่โหดไง พี่ไม่โหดไง
ไม่ต้องกลัวผมมีกระจูใหญ่
โอ้โห มึงไม่ดูเลเวลกูเลยเฮียเลเวลกูแค่เลเวลสองอ้าว
เฮ้ยถามพี่ไอซ์ดูพี่ไอซ์เคยลองแล้ว
แล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมทำไมปืนกูมีแค่เนี้ย
ดูด้วย
ออกมาแล้วเดี๋ยว
เอาก็ เวลแรกๆก็อย่างนั้นแหละ
เออ แล้วมันมีให้ปลดล็อก asset เหมือนภาคสองป่ะ
ฮะ
มีให้ปลดล็อก asset
ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ
เออไม่มีอันนี้คือลุยลุยกับลุยเลย
ลุยกับลุย โอเค งั้นก็จัดให้
เออ
โอเค กดเลย ไม่เสียเวลาครับผม กดเลย
กำลังจูนแป๊บหนึ่ง
อ่า จอย จอยนิ่ง
เออกำลังจอย
จอยนิ่ง จอยแล้วอย่านิ่งนะมึง
อ่าถ้าจอยนิ่งมันจะเป็นอะไรวะ
เออ ก็นิ่งอยู่อย่างนั้นแหละเฮียไม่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  ไม่กระดิกไปไหนเลย โอ้โห
แล้วถ้าจอยไม่นิ่งอ่ะ
จอยไม่นิ่ง มันก็ขยับอยู่อย่างนั้นเนี่ย เห็นป่ะ เออ นี่มึงเล่น
แล้วถ้าจอยร้องอ่ะ
อืม จอยร้องมึงก็
<laughs>
นี่มึงเล่นมุก นี่คุณมึงเล่นมุกกับผมใช่ไหมครับ เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมทำไมพวกคุณแม่งอะไรวะ พกปืนได้สองสามก็บอกเลยไม่กูมีแค่สองกระบอกเองอะ
เรียนเอาเว้ยเรียนเรียนไปฝึกวิชามา
เรียนรู้ครับ
เรียนรู้
ฝึกวิชามาจากเมืองจีนเลยนะเว้ย
<laughs>
อะไรวะ โอ้ โอเค นี่เป็นการเล่นครั้งที่สองของผม โอเค เราจะเจอกับอะไรบ้างก็ไม่รู้
โอเค พร้อม หนึ่งสองไม่ใช่
อะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าเออนี่ป่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่กีฬาสี
จะหาไปไหน
เออนี่เรียกหาเลยเนี่ย
ไม่หาว่ะ
นี่กูไปคิด
แล้วกิจนี้เขาให้เราทำอะไรครับ
เออเขาบอกให้เราเข้าไปข้างในแบงก์ก่อน
นู่นผู้จัดการอยู่ข้างบนนู่น
อ๋อไปเบิกตังค์อะครับ
ไปโอเคตอนนี้เขาบอกว่าให้เราหา manager เอ manager
manager อยู่ข้างบนครับ
ข้างบนเหรอ
แค่เงยนะเงยหน้าขึ้นไปก็เจอแล้วพี่
เงยหน้าอ๋ออยู่นู่นเองเหรอ
ทำไมผมผมเห็นฟ้าล่ะครับ <laughs>
เห็นฟ้า
จำไว้จำไว้
อ้าวอีเหี้ยแล้วบันไดอยู่ไหนอะ
ไม่เป็นไร คอยดูนะ
เฮ้ยมึงเอาเลยเหรอ
เฮ้ย
เอาเลยอ่ะ
เออ
เห็น manager แล้วก็ต้องเอาเลย
ตบตบ เหรอ
มัดไหมมัดไหม
เอาเอาเอาคนละเอาแล้ว
มาดิ
โอเค
ต่อไปควาย
ได้คีย์การ์ดแล้วไปเอาเดียวกับเธอเธอ <coughs> เขาเรียกว่าอะไร
เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
เออเธอ โอเคไปเอาเธอไม้มา เอาแล้วใช่ป่ะต่อไปเอาไง
ครั้งแรกนะเนี่ย
โอเคต่อไปก็ติดตั้งดิว
อ่าฮะ
โอเค หรือมึงไปไหนเราติดตั้งดิวดิโอ้ยเฮียไม่ stamina ดูตรงไหนวะ โอ้ยที่เขาชอบระบบระบบนี่วะ เอาเฮียติดไงเนี่ย
ภาคนี้แม่งวิ่งได้เรื่อยๆเว้ย
เออริวพี่มีคำถามงงพี่มีคำถามโง่ๆจะถามวะ
ฮะ คือ
เก็บเก็บไอ้กดอะไรเนี่ยกดใช้ตัวอะไรวะ
ฮะ
ก็อย่างพวก
ก็ F ไง
ฮะ
วางวางพวกกระป๋องกระเป๋าตัว
ไม่ไม่ใช่
G
ไม่ใช่วางกระเป๋าไอ้พวกที่แบบว่ายังไงอะที่ติดตั้งเดียวอะไรพวกเนี้ยกดตัวอะไรวะ
อ๋อเข้าไปใกล้แล้วกด F อ่ะ
อ๋ออ๋อเหมือนภาคสองเลยใช่ป่ะ
อ่า
โอ้โห
อันนี้มันจะมีตำแหน่งบอกด้วย ว่าให้ไปเจาะตรงไหน
เหรอ โอเค กี่วิครับ เออสองร้อยกว่าวิเลยเหรอ
ไม่ได้เอาซ่อมไวมาดิคราวเนี้ย เอาป้อมปืนมาแทน
มีซ่อมไวด้วย เออ แล้วไม่มีเกาะเหรอวะฮะ
เดี๋ยวดูดูดูฮอกตันดูฮอกตัน
โอ้โห
เดี๋ยวคุมคุมเขาใหญ่จริงเขาใหญ่จริง
เย้ท็อกตันโคตรเผด็จการเลยว่ะ
<laughs> โอ้โห
เขาใหญ่จริง
โอ้ดีว่ะ ปกติภาคสองเรียกบอทแล้วบอทบอทมันไม่ได้ตอบกลับเลยนะ นี่เรียก
มาครับมาครับ
นี่เรียกแล้วตอบกลับมาด้วย
เอ๊ะ ไก่ละไป
โอ้โหชอบว่ะ
สงสัยว่าบริษัทโอเวอร์คิวแม่งเอาออก
เหรอโอ้ยกูชอบภาคสอง
กว่ากว่าอีกเยอะ
โอเคต่อไปก็ไป อะไรเขาเรียกว่าอะไร จากการห้อง
เฮ้มันต้องวางเว้ย
มันมาแล้ว
วางไปเลย นี่แหละ
แป๊บนึงแล้วเขา
มันมาเยอะแล้ว
โอเคมาจัดการกับคอมต่อ
อ่าวางไปเลย
แล้วเกาะดูตรงไหนอ่ะ
ต่อก็ดูไอ้ตรงสีขาวๆให้ข้างหัวเราอ่ะ
ข้างหัวอ๋อไอ้ตรงรูปร่างไอ้ไอ้รูปที่อยู่ด้านซ้ายล่างใช่ป่ะ
เออนั่นแหละ
ที่จะมีขอบขาวๆคลุมรูปตัวละครเราอยู่อะใช่ป่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอเค
ไก่หลับ ไก่หลับ
ไอ้ไอ้เหี้ย
เว้ยโลมาโลมา
อุ้ยเหี้ย
กลัวเหรอ อย่าไปกลัวมัน เป็นไงพี่มาดูลูกผมก่อน
โอ้ โอ้โอ้
อะไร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 
มาดูป้อมปืนผมดิแม่งอย่างแจ๋วอ่ะ
ออกมาออกมา
ออกมา โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรใครยิงวะ
ระเบิดควันไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้แม่เช็ด อุ้ยไอ้เหี้ยใครระเบิดวะ
ตุ้ม
ไอ้ภาคนี้มีระเบิดด้วยเหรอ
เสียงใครอ่ะ ฮะ เอ้
โอ้ยเหี้ยสไนสไนสไน
โอ
ตุ้ม
้
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ออกตัน
ม็อบ
ตุ้ม
ปืนอะไรวะ
แม่งตุ้มไปไม่ถึง
เฮ้ยมีเอเจโอ้โหเหี้ยโอ้โหป้อมปืนภาคนี้เท่ว่ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้
ภาคสองแม่งกะแบ่งกันใช้ไง
เออไอ้เหี้ยม็อบ on the ground
อันนี้มันมีแค่อันเดียว
เฮ้ยกูชอบภาคหนึ่งว่ะเฮ้ยซ่อมดิวซ่อมดิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมซ่อมอยู่
โอ้ นี่กูไม่คิดจริงๆเลยกูจะได้มาจับภาคหนึ่งเนี่ย
<laughs>
จับแล้วชอบปะล่ะเออ
เออชอบว่ะ
แต่ภาคหนึ่งมันเสียอยู่ที่ว่ามันเปิดมันเปิดตู้เซฟไม่ได้ใช่ไหมริว ตู้เซฟเล็กอะเล็กๆอะอันเล็กๆอะ
แค่เหรอ เรา
ก็เปิดไม่ได้ไง
เราไปโจรใส่สูทเราปล้นไม่ใช่เล็กๆเราปล้นอันใหญ่เลย
<laughs>
เราโจรใส่สูทนะเว้ย
ไม่ใช่กากๆนะครับ
เรา เราเราเป็นโจรมีประสบการณ์ด้วย
โจรมีประสบการณ์
<laughs> แม่งตำรวจยกยกยกมาทั้งกองทัพแม่งก็ ปราบสี่คนไม่ได้เว้ย
โอ้ย สู้ เอ เค ไม่ได้หรอก
โอ้
อ้ายมาสี่คนไง
ผมแรง
เออสี่คน
ชนะเลย <laughs>
โอเคเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรอะไรอะอะเหี้ยอะไรวะอ๋อสไน
โดนโดนสไน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ยิงโดนเปล่า
เอาเสียงอะไรวะอ๋ออ๋อกูผ่านนี่ เมื่อปืนอะไรมาวะ
เป็นไงพี่
โอ้โหเหี้ย เหี้ยกูเกลียดนัก
ดี แอล สี่สิบเออ
กูเกลียดหน้ากากมึงว่ะ
เอา อุตส่าห์คุมหัวมาเลยนะเว้ย
ทุบแม่งเลย ครับ มีเครื่องเป็นเป็น assassin เหรอ เฮ้ยมึงเงียบแล้วอ่ะแอสซาวแล้วเหรอ
เปล่า ฝนตก ทางบ้านฝนตกเล็กน้อย
เอ้ยทำไมไอเลือดเหลือแค่นั้นอ่ะ
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ผมไอ้ริวนั่นน่ะ
เอาเอาเอาไอริวเหรอเออเหี้ยกูดูผิดโทษที
เออ กรอบผมเยอะผมก็ออกไปแทงให้เออ
พี่เทนพี่เทนเมาธนาคารมะเนี่ย
มันคืออะไรวะ อุ้ยเหี้ยสไนอีกแล้ว
อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนผม
นี่ไง
จะเคี้ยวงูใหญ่
อู้อู้
ร่วงสไนร่วงหรือเปล่าวะ
จะถืองูใหญ่ ล่วงแล้วล่วงแล้วหมวกหลุดเลย
โอ้ยเหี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 ้ยโอ้
หมวกบินได้อะเมื่อกี้
โอ้เชี่ยเชี่ยเอาช่วยด้วย
ตายตายนะ
อะไรมึงอะไรมึงจะไฟอ่ะเออเออเออตบตบตบ
เร็ว เร็วได้ทำลายกล้องบ้างปะเนี่ย
ทำทำ
ทำเหรอเฮียกล้องอยู่นี่อยู่เลยเนี่ย มึงได้รับหน้าที่ทำลายกล้องนะเว้ย
ทำลายไม่กี่ตัว ทำลายไม่กี่ตัวนะ
โอ้ยเฮียมึงทำลายให้หมดเลย
ไม่เมื่อกี้ผมต้องมาจอดดิวเรื่อยไงผมเลยไม่ว่างไปชั่วครู่หนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ก็ยิงกันแล้วนะ
เหรอ
เดี๋ยวมีข้างในอีกกล้องอ่ะเพียบเลย
โอเค
เฮ้ยเวลเลื่อนแล้วว่ะ
เปิดแล้วเหรอเปิดแล้วเหรอ โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วมามาไปเลยไปเลยไอ้ถอยไอ้ถอย
อ่ะฮะ
หาบันไดลงไม่เจอ
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
ยิงมันยิงมันยิงมัน
โอ้โหเหี้ยแม่งมีแต่ปืนเก็บเสียงกากๆว่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่เรียนสายแรกไปอ่ะรับรองได้ได้แมกนัมรุ่นใหญ่เลย
กล้อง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  มีแม็กนัมด้วยเหรอ
นี่
เออ วางเธอไม้ เฮ้ย
แป๊บนึงเด็ก
วางเธอไม้ดิอยู่กับใครวะ
เปลี่ยนเปลี่ยนกระสุนก็ดิเออ
โอ้
อุ้ยเหี้ย
ภาคนี้บอกแล้วการเคลื่อนไหวของบอทแม่งเป็นธรรมชาติดูดิมันเอาอีกแล้วเนี่ยเนี่ย ดูดิ ส่องส่อง safe ส่อง safe
แบบแซ่บ
เอา
เฮ้ยผมเคยได้ยินว่าแค่ Easy Bulldozer ก็โผล่มาแล้วจริงเหรอวะ
จริงจริง
โอ้โห
จริงจริง
ถ้าจะมันเฮ้ย
โผล่มาไม่กี่ตัวหรอกเฮ้ยโผล่มาแค่หนึ่ง หนึ่งในสิบโอกาสอะ
เดี๋ยวมามามาเฝ้ามาเฝ้าด้านหน้าดีกว่าไหมหรือว่าไง
เออ เฝ้าด้านในพี่เฝ้าด้านใน
โอเคเราเฝ้าทางนี้แล้วกันเราจะได้รับค่าศึกทางเดียว
อ่า
เอา เฮ้ยไอ้ถอยมา
ระวังมันโผล่มาจากลิฟต์ด้วยนะเว้ย
ฮะโผล่ได้ด้วยเหรอวะชิบหายละ
เออเนี่ยมันโหนสลิงลงมาแล้วเนี่ย
โหนสลิง เฮ้ยเฮีย
นั่นไง
เฮ้ยมึงไม่ยิงวะไอ้เฮียแม่ง
เฮ้ย พี่ อะไรอะไรตบตบตกลิฟต์เลย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอ้ยเหี้ย
เดียวเลย
ตายแล้ว
เฮ้ยพี่ให้มัน อ้าวกระสุนหมด
โอ้โหโอ้โหเอ้ยเร็วเร็วเร็วละโอ้ยเฮียช็อตกันเราเงี้ย
กูมีลูกซอง
อุ้ยปืนอะไรวะเนี่ยเฮียเสียงแม่งแน่นดีว่ะ
ฮะ ปืนใครวะ
ปืนมึงนั่นแหละ
เอ เค ไง
โอ้ฝากเอ้ยฝากช่วงต่อด้วย
ถอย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 
ไปอยู่ข้างในบอกแล้วให้อยู่ข้างใน
เร็วเร็วเร็ว เอฟ เจ็ดเก้า จัดหน่อยดิ
โอ้โหแม่งเสียเวลา reload นะแล้วเนี่ย
แล้วนี่เราต้องเผาไอ้นั่นจนกว่า จนถึงเมื่อไหร่อะฮะ
ฮะรอีสักชั่วครู่หนึ่ง
อ ก
ชั่วครู่หนึ่งนานแค่ไหนวะแม่งเวลาก็ไม่มีบอก
ประมาณห้านาทีพี่
ห้านาทีเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่ถึงไม่ถึง
แค่เจาะแค่เจาะดิวธรรมดาแม่งก็โอ้โหกินตั้งหลายนาทีละสองสามนาที
โอ้โลโลโลอะ
ถอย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 
รอจนกว่ามันจะมีคำสั่งอ่ะ
โอ้ยเหี้ย เอ้ยควัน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 ระวังด้วยเหี้ย
อ๋อ ตบหัวแตกเลย
โอ้โห เดี๋ยวขอดูในห้องนี้ในห้องนี้มีอะไรบ้าง
มีแต่กล้องวงจรผมยิงแตกไปหมดละ
ไอ้แม่งยิงหมดแล้วเนี่ย
โอเคกล้องวงจรยิงให้หมดเลยนะอย่าให้เหลือ
เฮ้ยช่วยฮอกตันก่อน
หมดแล้วยิงหมดแล้ว
เฮ้ยเหี้ยควันยิงเข้าไปเลยยิงเข้าไปเลย อุ้ยนะอย่างนั้นโอ้ยอย่างนั้นโอ้ยเหี้ยหน้าแดงเหี้ยกูหน้าแดง
หน้าแดงเขินเหรอ
เออใช่
เขิน
แม่งเขินตำรวจ เยี่ยมใช้เวลาเขินไหมเนี่ย
<laughs> คอมมานโดแล้วพี่ไม่ใช่ตำรวจแล้วอ้ากระสุนหมด
โอ้ยเหลือแค่สี่นัดเอง
โอ้ยเหี้ยกูเกลียดเป้าเกมนี้ว่ะ ก็มึง
<laughs>
ว่ามึงไม่ต้องมีเป้าเหมือนภาคสองหรอก เออยิงยัดหน้าไปดิโอ้โห
ตบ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 แม่ง
ยิ่งยิ่งยิงเป้าแม่งยิ่งบาน
อะไรลูกซองอะลูกซองก็ตบลูกซองก็ตบได้ลูกซองก็ตบได้
ไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> ตบแต่ละทีแม่งโคตรสะใจอ่ะ โอ้เหี้ยโอ้โห มาอยู่ที่เสียงระเบิดวะ
โอ้ย
ฮะ
เอาดิเอาดิ
ก็ผมยิงปืนออกไปไงเมื่อกี้
กูมีลูกซองอ่ะกูมีลูกซองอ่ะกูมีลูกซอง
เฮ้ยโคเกอร์เนี่ย
เฮ้ย Cloaker เฮ้ยมี Cloaker ด้วยเหรอ
เออมี
แต่วินเทอร์เซลเหรอ
เออนั่นแหละ
โอ้โหสามตัว
โอ้ยเหี้ย Cloaker โอ้โห เฮ้ยนี่ easy
โอ้ยเยอะทำไม easy มันมีเยอะยังวะ
เฮ้ย easy นะเว้ยนี่ easy นะเหี้ยมันเยอะจัง เหี้ยกระสุนจะหมด
แปะ
ยิงฝาไปเลย โอ้โห โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยยังไม่ได้โอ้ยเหี้ย reload ช้าจังวะ
เอ้ย โอ้เยอะอะ
ไปไปเข้าข้างในเข้าข้างใน
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เข้าข้างใน
โอเคโอเคเข้าใน เฮ้ยฝากคุ้มกันหน่อยเดี๋ยว
พวกมันเริ่มมาแล้วเนี่ย เสร็จยังวะน่ะ
เข้าไงอ่ะ
ฮะ
เข้าไงอ่ะยังไฟยังไหม้อยู่เลย
ไม่ไม่ไม่ให้ถอยกลับอย่างอย่างเดียวเฉยๆเดี๋ยวค่อยลง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ นึกว่านึกว่าให้เต็มตัวลง
ฮอกตันฮอกตันบูยังเลย
ก็ใช่ ชิบหายแล้ว โอ้
โอเค
โอเค
โอเคลงไปเลยลงไปเลยใช่ป่ะ
ลง ใช่
เออแล้วไปทางไหนอะ
เนี่ย
นี่นี่นี่
โอ้ยเหี้ยเงินเยอะป่ะ โอเคเก็บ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 
ไปรูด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 
เยสเวลอัพครับ
เอา
รูดรูด
เอาแล้วเงินมันไปไหนอะ
ฮะเงินเดี๋ยวมันให้คนมาเก็บให้ทีหลัง
อยู่ในอยู่ในถุงพี่อยู่ในถุง
เอาเหรอ มันก็แยกกันเก็บดิเหี้ยเงินกองเดียวกันจะมาแย่งกันทำเหี้ยอะไร
ไม่เอาเพื่อความเร็วด้วย
โอ้โหเหี้ยโอ้โหกูว่าเก็บแบบนี้แม่งสบายวะนะ
เงินเงินกองหนึ่งคือมันไม่เหมือน Payday สองไงพี่มันต้องเก็บทีหลายๆครั้งอ่ะ
แต่กูว่าแบบนี้ก็ดีนะ
เออ
ไปเทนเวลอะไรแล้วเนี่ย
เวลเหรอเวลกูกูไม่รู้
เวลสี่เวลสี่แล้ว
โอ้โหเหี้ย เพื่อนมึงรอบาเลยริว
เหรอ
บลูบลู
เออเมื่อกี้คล้ายๆเหมือน
โดดโอ้ เน้นชุดเน้นชุด
ไหนวะ
นู่นไง
โอ้ยเหี้ยบูลโดเซอร์นะ
เออ
โอ้ยที่กระจอกว่ะ
เออเดี๋ยวไปเจอหลังๆอ่ะ
ยิงอัดหน้าแม่งไง
โอ้ เหี้ยเมื่อกี้มันร้องอะไรนะ
เฮ้ยโอเค
เจ็ดแค่
เฮีย เฮียไหน
หาย เฮ้ย snipe snipe
เราไม่เคยกลัว
เหี้ยถอยถอยเหี้ยถอยก่อน
โอ้ โอ้ยถอยถอยถอย
ฮอสั้นทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย โอเคไปไปไหนต่อ มา
ระวังซีโฟ
โอ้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  แปด ซี โฟ เหรอ
อ่า
โอเคกำลังขึ้นไป แต่กูไม่มี ซี โฟ อ่ะ
ไม่มีซีโฟมันก็แปะได้
อ๋อ ซี โฟ เตรียมให้เลยใช่ป่ะ
อ่า
โอเคเยี่ยม โอเค
โอ้โอ้
ถอยถอยออกมาห่างเลย
โอ้ยเยี่ยเยี่ยเออเออเยี่ยช็อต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 
ไป
ไหนครับ
เออช็อตช็
ไม่
ไหนครับไหนครับ
อตช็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 อต
<laughs>
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเราพูดได้เป็นคำเลยกู
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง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 
เตรียมตัวหนีใช่ป่ะ
หนีเลยเนี่ย ได้เวลาหนีแล้ว
โอ้มันช็อตมันช็อต
โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เฮ้ยเหี้ยยังไม่ตายโอ้โห
ลงแล้วลง
ไปไปไปลงลง
ม็อบ ลงเหรอเฮ้ยโดดได้ป่ะ
ฮะ
โดดได้ป่ะไม่ตายหรอก
ไม่ได้ไม่ได้พี่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้โดดลงทีแม่งร่วงยาวเลย
เจ็บเท่ากัน
มีเวลาให้หนีด้วย
เจ็บเท่าภาคภาคสองอะ
นี่ดิจำกัดเวลาพี่
โอ้โห
เร็วที่สุดอะเร็วที่สุดอะ
ไอ้เหี้ยว่ากูชอบเริ่มชอบระบบของภาคหนึ่งแล้วว่ะ โอ้โหนี่รถหนีของมึงเหรอเนี่ย
เร็ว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 
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เออ
เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
โอ้
ไม่ดูด
โอ้
เดสพี่เทนคงเลื่อนหลายเวลเลยดิ
โอเค โอเค
<laughs>
โอเค งั้นเราพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เล่นกันคราวหน้าอีก ถ้าชอบก็จะมาเล่นให้ดูอีกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หรือไม่ลาหน่อยเหรอ
สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs>